สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ FIFA 24 หรือว่า FC 24 ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Manager Mode นะครับโหมดผู้จัดการทีมสำหรับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ สอง แล้วโอเคเอาล่ะสำหรับตอนนี้ครับที่ผมเปิดอยู่ก็คือเปิดให้ดูนะว่าตอนนี้สโมสรของเราเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับคือเขามี budget ให้เราอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ล้านนะซึ่งนั่นก็หมายความว่าในงบเท่านี้นะครับเราจะต้องใช้ทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้ในการซื้อตัวนักเตะด้วยแล้วก็หลังจากที่ผมลง อี พี ที่ หนึ่ง ไปนะครับผมก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์มาแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่มาคอมเมนต์ว่าให้ซื้อใครบ้างนะครับอันนี้คือไล่อ่านหมดทุกคนแล้วแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆมากมายเลยครับซึ่งอันนี้ผมก็จดเอาไว้หมดแล้วนะแต่ว่าสำหรับในการซื้อขายรอบแรกนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเราอาจจะยังไม่ได้ซื้อขายใครนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กดาวรุ่งของไบรตันเนี่ยสามารถนำมาปั้นดีๆได้หลายคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงใช้ตัวเก่าไปก่อนนะแล้วพอหลังจากนั้นนะครับพอเล่นไปได้สักครึ่งฤดูกาลเนี่ยช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันอีกทีหนึ่งนะพอถึงตอนนั้นเราคงจะรู้แล้วครับว่าใครที่เล่นได้ดีหรือเล่นได้ไม่ดีนะเราก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนทีมโอเคเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเตะนัดแรกกับลูตันทาวน์ก่อนนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปให้สัมภาษณ์กันก่อน
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
เออสำหรับแฟนๆของไบรตันเนี่ยพึงพอใจกับผลงานนัด pre-season ของคุณมากเลยคุณคิดว่าในการเตะจริงๆเนี่ยคุณจะสามารถทำผลงานได้ดีแบบนั้นหรือเปล่าโอเคอันนี้เนี่ยสำหรับการเลือกตอบนะครับก็จะมีเหมือนเหมือนเดิมนะครับคือแบบตอบแบบชมเชยหรือว่าแบบเป็นกลางหรือว่าแบบในแง่ลบอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวพวกเราฝึกกันอย่างหนักมากครับแล้วก็เด็กๆในทีมก็ฝึกอย่างหนักเช่นกันแต่ก็ไม่มีใครรู้ผลครับจนกว่าจะถึงวันนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับและสำหรับการพัฒนาทีมของคุณนะสำหรับในฤดูกาลนี้คุณคิดว่าคุณจะตกเป็นที่โหล่ของตารางหรือเปล่าสำหรับทีมของเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะแต่ว่าปัญหาก็คือเราจะต้องทำให้มันได้อย่างสม่ำเสมอด้วยและทีมเราก็คงต้องทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างดีตอนนี้ตลาดซื้อขายก็ใกล้จะปิดแล้วคุณจะซื้อใครมาใหม่บ้างไหมโอเคจริงๆอันนี้ครับตลาดซื้อขายนี้ผมก็ยังไม่ได้มีแผนที่จะซื้อนะเพราะว่า budget เราน้อยสุดๆเลยแต่ต้องตอบให้แบบเสริมสร้างกำลังใจของทีมนะผมคิดว่าเราเน้นพัฒนาทีมดีกว่านะแล้วเราก็มีนักเตะดีๆอยู่ครบทุกตำแหน่งแล้วผมคิดว่าปัจจุบันนี้ทีมเราก็ดีพออยู่แล้วครับ
Okay, guys, we'll be wrapping up now.
โอเคมากขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยนะแล้วซึ่งตอนที่จะแข่งเนี่ยถ้าผมกดเป็น
Thank you for attending.
Tactical View นะครับมันก็จะไม่มีฉากในการเดินเข้าสนามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอกดเป็น Play Match ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ฉากในการเดินเข้าสนามโอเคไปกันเลยครับพบกับลูตันทาวน์นะครับ โอ้โห
It is a new dawn and the sense that we are starting afresh.
สนามอย่างสวยเลย ฮะ
The first game of this brand new Premier League season, and it's bound to be compelling.
นี่ครับ ฉากนี้ก็เหมือน เดิมเลยนะ แอนิเมชัน พวกนี้ครับ จากภาคฟีฟ่าสิบสามแน่นอนครับถ้าใครยังจำกันได้อยู่
The action
อัน นี้ก็เป็นฉากแอนิเมชันนะครับก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละเป็นฉากแบบนี้ อ้าวแล้วก็มาเคลียร์บอลเลยนะครับก็คือไม่มีฉากในการเดินเข้าสนามนะครับแล้วก็ไม่มีฉากในการแนะนำทีมนะครับคิดว่านั้นน่ะน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของฟีฟ่าแล้วถูกตัดออกนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนเป็นโหมดของผู้จัดการก่อนนะครับเดี๋ยวหาก่อนว่ามันเปิดตรงไหนวะเอ้ายังไงเจอแล้วครับมี Jump to Sim นะครับแล้วก็ Jump to Tactical View นะครับซึ่งเราจะใช้ตรงนี้ครับ Jump to Tactical View เปิดมาครับนี่ยืนเก๊กรอรอเลยนะฮะ
And it is a day of renewal.
กระชากมาทางปีกขวานะครับยังยาวๆลูกนี้ล็อกหลบสวยครับกระชากเข้ากลางจ่ายต่อให้เพื่อนแล้วก็แตะต่อลูกนี้แล้วลองยิงเลยครับโอ้โหลูตันเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ได้ขวางมาครับให้มิโตมะส่งเข้ากลางดาวฮูดครับส่งให้เวลเบกแตะต่อลูกนี้กระชากหลุดเลยครับฟาติฟาติยิงลูกนี้ครับไม่เหลือแล้วครับ โอ้โหปล่อยให้หลุดมาขนาดนี้ก็เน้นๆครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอันนี้ก็อยู่ช่วงครึ่งหลังแล้วครับนาทีที่ห้าสิบแปดแล้วนะ
Well, I think that shows what a good rapport he has with the players.
โอ้นี่ครับคิดว่าจะชนะลูตันไม่ได้แล้วครับในวันนี้ ดูภาพ ช้าครับจ่ายเข้ามาแล้วเวล
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
เบกจ่ายลูกนี้ สวยมากนะครับ จังหวะที่ฟาตี กำลังวิ่งทะลุ
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
แผงกองหลังมาพอดี นะครับแล้วก็ หาที่โล่งๆครับยิงเข้าไปลูก
What an emphatic finish that is.
นี้ แต่ตอนนี้ตำแหน่งของอันซูฟาติอยู่ที่ แอล ดับเบิลยู นะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนตำแหน่งของอันซูฟาติให้ไปซ้อมเป็น ซี เอ เอ็มนะเป็นกองกลางตัวรุก
Well, he can't control his delight, can he?
แทนนะครับ
It's a wonderful moment for his team.
นี่ ครับดู action ของตัวผู้จัดการทีมนะสะใจเลยฮะ โอ้สวยงามครับออกนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ห้าสิบเก้านะครับเบอร์สามสิบเอ็ดอันซูฟาติ เปิดมาครับลาลาน่าลาลาน่าจ่ายขวางโอ้โหสวยมาก ครับมีตัวมาหลุดเดียวหลุดคนเดียววิ่งไปหาเหลี่ยมแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โห
Oh, he could be in here, Derek.
สองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้นี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่นาทีเองครับตอนนี้นาทีที่เจ็ดสิบนะครับ ออกนำนะครับ สองประตูต่อศูนย์จากคนนี้ครับมิ
Well, they love him and he loves them.
โตมาครับ
It's great scenes here.
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแบกทีมของไบรตันเลยทีเดียว
Well, just look at how poor the defending is here.
ก็วิ่งมา ดีใจที่ข้าง สนาม ครับ
But I have to say, it's still a very tidy finish.
ดูภาพช้านะครับ หลุดมาลูก นี้แล้วแบบ
He looked really assured there.
โอ้โหใจเย็นมากครับเลือกมุมยิงได้เลยครับแล้วก็เลือกยิงไปที่เสาไกล
Well, he looks really pleased, doesn't he?
นี่ครับผู้ จัดการทีมเรา ก็สะใจมาก
His side have been really good today.
ครับออกนำแล้ว สองศูนย์ ไบรตันสองลูตันศูนย์ นะครับลูตันก็จะบุกบ้างนะครับลูกนี้
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
จ่าย มาครับ เอเวเล่มอริส ลูกนี้ครับแตะกับหลังมาครับจ่ายให้เตเล่แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าซะด้วยครับ เฉียบคมครับลูกนี้ มาแล้วครับเริ่มไล่มาแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วตอนนี้
Well, just take another look at this, because the one two to get behind the defence is superbly worked, and the movement is good, making for a comfortable finish.
อะไรก็ เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับดูภาพช้า โอ้ชิงบอลกันสวยมากนะครับแล้ว ก็แตะบอลมาลูก นี้ครับพลิกมาแล้ว ยิงเลยนะ
It's a really great goal.
โอ้โห ถ้าทำได้ในชีวิตจริงนี่ก็ถือว่าคมเลยนะเนี่ย นี่ครับเศร้าหมองหน้าตาเศร้าหมอง
Well, you can see the frustration in his face. His team have just switched off here.
ตบมือให้กำลังใจลูกทีมครับเอาหน่อยเอา หน่อย
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
ทางลู ตันก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ไบรตันสองลูตันหนึ่ง และเตะมุมครับมาร์ชเป็นคน เปิดครับเปิดเข้าไปครับโมงสกัดออกมา
He's driven in the corner.
แล้วก็โมงอีกทีบอลเด้งดึงอยู่มิโตมะมิโตมะเอาบอลลงเลี้ยงหลบเลี้ยง กระชากเข้าไปแล้วยิงเลยโอ้โห
Giving it a try. Oh, it's in!
เหลือเกินจริงครับคน
And that might be the goal that clinches it for them.
นี้ โอ้ไม่ ส่งไม่อะไรทั้งนั้นนะ ครับเลี้ยงกระชาก
No looking back now, surely.
แหวกไปแหวกมาแล้วก็ยิงเลยครับ
Well, I think that shows what a good rapport he has with the players.
มิโตมะนะครับคนนี้นะครับอีกแล้วครับแล้วก็วิ่งมาดีใจกับผู้จัดการทีม โอ้ต้อง ดูภาพช้าครับ
Well, just look at this. It's a good finish and reward for their pressure.
นี่ครับ เอาบอลลงได้แล้วก็เลี้ยงกระชากมา เหมือนไม่มี ใครอยู่ตรงนั้นนะครับเลี้ยงเล่นเหมือนเป็นสวนดอกไม้ของเขา
They really have controlled this game.
แล้วก็ซัดตู้มเดียวครับ ทิ้งห่างไปเลยครับสามประตูต่อหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับโอกาสชนะก็มีมากขึ้น
Well, it's a tale. Fantastic up front, but it's their work ethic for me.
ครับเฟอร์กูสันเฟ อร์กูสันครับเลี้ยงจีมา
They're just not happy unless they have the ball.
แต่ให้ลาลาน่าลูกนี้หลุดอีกแล้วครับลาลา
Well, wait a moment, Stuart.
น่าเลี้ยงแล้ว
Look at what's happening.
ยิงด้วยซ้ายครับ ลูกนี้โอ้โห
And a goal! If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
อีกประตูตอกฝาโลงนะครับ นาทีที่แปดสิบเก้าแล้วนะครับออกนำถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะโอ้ตอนนี้สามแต้มน่าจะชัวร์ๆแล้วนะครับแล้วก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งแรกนี่ทำอะไรกันไม่ได้เลยครับแต่มาช่วงนาทีท้ายๆนี่ยิงกันกระหน่ำเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูภาพช้าแบบ hyper motion นะ
Well, as you can see, the weight of a through ball is key to this goal.
ครับ โอ้โหคน ที่จ่ายคือโฟกุสันก็รอ จังหวะได้ดีนะครับตอนที่ลาลาน่าวิ่งทะลุมา
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
แล้วก็จ่ายให้ครับ
There's no stopping that.
แต่ก็ต้อง ชมคนยิงนะครับ
What a great finish.
ยิงได้คมมากลูกนี้
Pervis Estupiñán.
เรียบร้อย ครับแล้วก็หมด
And there goes the final whistle.
เวลาการแข่งขันนะครับสำหรับใน
We can call this a Seagulls success story.
เปิดศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับ ทางไบรตันก็ บุกมาชนะลูตันทาวน์ได้ถึงสี่ประตูต่อ
Three points for Brighton. How would you sum it up?
หนึ่งเลยทีเดียว
Yeah, I thought they were good with the ball today, but they didn't defend well as a team, and that could be a concern going forward.
นี่ครับ แล้วทางระหว่าง ผู้จัดการทีมนะครับ ก็เดินเข้ามา จับมือกันสัก หน่อยครับฝั่งนั้นก็ หน้าตาแบบเซ็งนิดนึงนะฮะ แล้วคนที่เด่นสุดในวันนี้
This performance in this particular game will have impressed many people, Stuart.
ครับก็เป็นคนนี้ครับ มิโตมะนั่นเอง
Just a couple of questions for you.
การให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน ก่อนอื่นสำหรับชัยชนะนัดนี้นี่มันโดดเด่นมากสำหรับคุณแล้วตัวคุณเองล่ะพอใจกับทีมของคุณมากขนาดไหน แต่จะมีให้เลือกตอบสามอย่างนะครับเหมือนเดิม ก็แน่นอนครับพวกเขาคือคนที่ perfect มากแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถพร้อมกับมี attitude มีทัศนคติที่ดีด้วยเช่นกัน แล้วก็สำหรับในวันนี้มิโตมะนี่เขาโชว์ฟอร์มแบบสุดยอดจริงๆทางคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเขาบ้าง เออสำหรับสองประตูวันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยครับแล้วผมก็คิดว่าเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจริงๆในวันนี้ สำหรับชัยชนะในวันนี้ที่เจอกับลูตันเนี่ยทีมของคุณโชว์ฟอร์มได้น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากมันมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า แล้วสำหรับในนัดนี้ผมคิดว่าเราจัดวางตัวได้ดีครับ และในวันนี้พวกเด็กๆในทีมก็สามารถทำได้นะครับ
Thank you. That's all the questions we've got for you.
ขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้นะครับ โอเคมาแล้วครับ อันนี้อันซูฟาติครับส่งข้อความมาถึงเรานะ เฮ้ยบอส ผมอะอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งของผมสักหน่อยนะ ผมอะพร้อมเสมอที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับคุณ และตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะที่จะเล่นเป็นกองกลางตัวรุกสำหรับแผนของคุณ โอเคได้ครับ ก็จัดไปตามนั้นเลยนะ มาครับแล้วนัดถัดไปครับเราต้องเจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่านิวคาสเซิลจะตึงขนาดไหน
Our camera lens trained on one man.
มาครับลงวอร์มในสนาม ก่อนนะครับ
He scored four in his last three.
เวลเบกมิโตมะก็ลงวอร์มในสนามเรียบร้อยแล้วครับ
What will he produce today? Stay with us on E A T V.
แต่น่าเสียดายที่ไม่มีฉากในการเดินลงสนามนะ
Hello to you from the south coast of England.
โอเค มาเคลียร์ลูกกันเลย
The venue for this game is
นะครับ มาครับเวลเบกเวลเบกรอเพื่อนครับจ่ายทะลุลูกนี้อันซู ฟาติอันซูฟาติ
Ansu Fati.
กระชากเอาหลังเบียดไว้ครับแล้วกระชากหลุดไปแล้วลูกนี้ครับแล้วก็ยังไงครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โห
But attacking possibilities. He's in with a chance.
ออกนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมก็ไม่แน่ใจว่าโกฝั่งนิวคาสเซิลทำไมไม่วิ่งมาตะครุบบอลมันรออะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ ดูภาพช้าอีกทีนะ ครับมาโอ้โหจังหวะ
Well, here we can see it again.
นี้ถ้าวิ่งเข้าสุด
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
นี่ทันอยู่นะแต่โกก็ไปชะลอครับ ชะงักไว้แล้วก็อันซูฟาติมาถึงบอล
But there's still plenty for him to do.
ก่อนทำให้ยิงเข้าไปได้ครับ
Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to keep him at bay and finishes with aplomb.
ตอนนี้ก็เพิ่งจะนาทีที่สิบ เท่านั้นเองนะครับ
It's a great goal.
ออกนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อยนะครับผมคิดว่าผม
Pervis Estupiñán. Uh, Newcastle come away with it.
อยากจะเปลี่ยนมุมกล้องเป็น broadcast นะครับมันจะได้เหมือนกับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
The leveller!
ยังพูดไม่จบเลย
Thrilling stuff here.
โอ้เอาแล้วครับ ตีเสมอได้แล้วครับ นิวคาสเซิลนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยกำลังโม้อยู่เลยเมื่อกี้
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
นี่ครับ ส่งมาแล้วอีซักครับโอ้โหอันนี้ก็ตัวตึงอีกคน หนึ่งของนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับใน
They've certainly been piling on the pressure here.
ชีวิตจริงอ่ะโอ้โหแล้วยิงแบบเน้นๆเลยครับยิงเข้าไปตรงตะข่ายครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่ง กอสเตมงครับเปิดเข้า มาครับลูกนี้มง
Delivering it.
ครับ
Oh, that's not a good clearance.
มาครับเก็บบอลได้ครับดาฮูด ลงมาเวสเตอร์
Webster.
มาที่เวลมันแล้วก็ยิงเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหออกนำไปแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งนะตามตีเสมอใช่ไหมนี่ครับจัดไปเลยครับวิ่งมาดีใจกับคนดูนะครับถูกล็อกคอแล้วมั้ง
Veltman. Can he finish? Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
ดูภาพช้า ครับ เล่นชิงกันลูกนี้ครับแล้วก็
The keeper was never going to save it.
เวลมันนะครับ
What a good goal that is.
อื อปั่นสวยจริงครับลูกนี้ ออกนำแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง นี่ตอนนี้เรา ยังอยู่แค่ครึ่งแรกนะครับอันนี้
Well, just look at his reaction.
แค่นาทีที่
That could prove to be a massive goal for him.
สามสิบห้านะ อันซูฟาตีครับอือหืออะไรเนี่ยเกี่ยวขากันล้มไม่ฟาวครับกรรมการบอกไม่ฟาวเล่นกัน ต่อครับบอลมาอยู่ที่อีซักอีกแล้วอี
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
ซักจ่ายต่อลูกนี้เนียนๆ เน้นๆแล้วก็ยิงเข้าไปครับบานครับโอ้โห
Well, they get themselves level here. An end-to-end game, and they weren't behind for long.
ทีแรกคิดว่าจะยิง เองครับแต่ไม่ใช่ครับ โอ้เลือกจ่ายลูกนี้ถือว่าตัดสินใจได้ถูกนะครับจ่าย สวยครับ
Well, here's the replay.
ดูภาพ ช้าครับนึกว่าจะ
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
ซัดไกลอีก นะครับไม่ใช่ ครับ ไหลมาให้เพื่อนลูกนี้แล้วก็
And his movement's so clever.
ยิงเข้าไปครับ
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
เอาแล้ว ครับ หนีมาใช่ไหม หนีมาสองหนึ่งใช่ ไหมนี่ครับ
Smash it as hard as possible. What a good goal.
ตีเสมอมาแล้วครับสองประตูต่อสอง จากคนนี้ครับฮาวิบาสนาทีที่สี่สิบสาม ทางนิวคาสเซิลจะได้เตะมุมครับลูกนี้
Playing it in.
เปิดเข้ามาครับแล้วโหม่งเน้นๆครับโอ้
And a super header.
โห
It looked as though it might be going in.
โขกลูกนี้นึกว่า หายไปแล้วนะโอ้เซฟ ได้เฉยเลย
The corner kicks keep on coming.
โอ้นี่ครับสำหรับภาคนี้นะมี Hyper Motion สำหรับโกด้วยครับถ้าเกิดโกเซฟได้เนี่ยมี Hyper Motion ให้ดูด้วย เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอมาเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยผมจะให้ดูนะหมดหลอดทุกคนเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเปิด pressing นะครับให้ทุกคนวิ่งไล่บอลตลอดเวลานะไม่งั้นเราไม่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับอันนี้มันโหดจริงครับนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนะครับเสริมแรงฟิตเอาไอ้พวกที่หมดหลอดหมดพลังนี่เอาออกก่อนนะครับเราเปลี่ยนได้ทั้งหมดห้าตัวนะก็เปลี่ยนไปเลยครับครึ่งทีมสำหรับสูตรที่ผมเล่นไปนะครับเวลาเราเป็นแนวรับนะครับเราก็จะต้องวิ่งไล่บอลตลอดนะเวลาเสียบอลแล้วก็ตอนที่จะเข้าทำประตูนะครับผมให้ทุกคนเติมเกมขึ้นมานะครับมันก็เลยวิ่งเยอะมันก็เลยหมดหลอดแบบนี้แหละ
Now is the time to go to the bench.
มาแล้วครับ นาทีที่หกสิบสามนะครับเปลี่ยนยกแผงนะครับยกชุดใหม่เลยห้าคนนะครับเติมแรงฟิตกันสักหน่อย
Pick out.
มาร์ชครับมาร์ชเลี้ยงมาอ้าวโอ้โหจาน สไลด์ผม
Based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
โอ้นี่ครับมีมุม มองกล้องฝั่งกรรมการนี่ครับมุมมอง แบบมุมมองของกรรมการ
And a yellow card for that, Stuart.
นี่
He's going to have to be careful now.
โดนใบเหลือง ไปดีครับ
That was a silly challenge.
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมกล้องใหม่นะครับของภาคนี้โอ้โหสไลด์ลูกนี้เกิน เดี๋ยวเราจะได้เตะลูกฟรีคิกนะครับคนที่เตะก็เป็นมาร์ชเตะเองนะ โยนเข้ามาลูกนี้
Well, straight into the meat of the penalty area.
โหม่งตั้งออกมา ครับ ยังไม่พ้นขีด อันตราย
Not the best clearance.
โหม่งเสยมาอีกทีหนึ่ง เก็บบอลได้ครับเปโดครับเปโดลูกนี้เลี้ยงมาเลี้ยงมาจ่ายออกแลม เต้ครับโยนเข้ามาแล้วโล่งๆคนเดียวไปเลยครับลูกนี้เน้นๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับถ้าโหม่งไม่เข้าไม่รู้จะว่าไงละ
Wonderfully weighted pass.
โอ้โหแล้วเวลาดีมากครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดแล้วครับใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้วนะ
Well, I think that shows what a good rapport he has with the players.
ลูกนี้อาจจะเป็น ประตูชัยให้เราเลยก็ได้ครับ นี่ครับอันนี้คือแก๊งไอ้พวกที่เปลี่ยนตัวลงมาใหม่เนี่
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
ยพลังมันยังดีอยู่นะครับแล้ว ก็ ดูเนี่ยครับ
Played into just the right area, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
จ่ายมาแล้ว เปิดมาลูก นี้โมงอยู่คน เดียวเลยครับ สำหรับเฟอร์กูสันก็ไม่น่าจะ พลาดอยู่แล้วครับแต่ก็ไม่รู้กองหลังนิวคาสเซิลมันหายไปไหนนะตรงนั้นน่ะ
It's a lovely goal.
เฟอร์กูสันครับ จ่ายทะลุไปครับเลนชิงมิโตมาชิงมาเปโดครับ
Kaoru Mitoma.
จะหลุดหลุดเดียวอีกแล้วครับลูกนี้หลุดมาแล้วก็ยิงโอ้
This could be troublesome.
โหติดเซฟโอ้
Really had to make that save to give them a chance.
โหไม่น่าจะพลาดได้นะครับลูกแบบ
Well, great save, but now they have to create a chance of their own.
นี้ ผู้จัดการทีมถึงกับบ่น มาร์ชครับเลี้ยงจีเข้ามาจีเข้ากลางแล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขัน
And there goes the final whistle.
ครับสำหรับ
We can call this a Seagulls success story.
ในนัดนี้ก็ชนะนิวคาสเซิลไป ได้อย่างทุลักทุเลนะ
Three points for Brighton.
ครับสามประตูต่อ สองนะ
How would you sum it up?
โอ้ก็ต้องลุ้นกัน
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
จนถึงนาที สุดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับ มัน จริงๆนัดนี้
Oh, hi there. I've just got a couple of questions about the match.
การให้สัมภาษณ์หลังเกม สำหรับการชนะได้แค่ลูกเดียวแบบเฉียวเฉียดในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยคุณคิดว่ามันรู้สึกสบายๆหรือว่าคุณรู้สึกประมาท เออถึงแม้วันนี้เราจะชนะได้เพียงลูกเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็พอใจมากครับกับ performance ของทีมในวันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าครึ่งหลังเราทำได้ดีมากๆ แล้วสำหรับที่คุณเอาชนะนิวคาสเซิลได้ในวันนี้นี่คุณคิดว่าทีมคุณนี่เป็นยังไงต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้าง แล้วผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรต่างไปมากมายนะครับ เราก็แค่ทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันเท่านั้นเอง แล้วเราก็ทำตามแผนที่เราเตรียมซ้อมมานะครับ ก็ทำให้สู้กับคู่ต่อสู้ได้ หลังจากที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ย หลังจากที่ลงแข่งขันทั้งหมดคุณมั่นใจไหมที่จะพานำขึ้นสู่เหนือตารางได้ เอ่อที่จริงเท่านี้ผมก็รู้สึกว่าพอใจกับทีมแล้วนะครับ ที่เราสามารถชนะมาได้ แล้วเราก็จะ สามารถทำได้
Thanks very much for speaking to us.
ดีไปเรื่อยๆด้วย ขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้นะครับ เอาล่ะมาแล้วครับสำหรับ สิบ ชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายตัวนักเตะนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่ารอบนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อใครนะครับ เพราะว่าผมดูตัวนักเตะดาวรุ่งของเราก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นอันซูฟาติเงี้ยแล้วก็เฟอร์กูสันอะไรพวกนี้ครับ เราเอามาปั้นได้อีกยาวไกลเลย โอ้โหเนี่ยขนาดเรอัลมาดริดนะครับ ยังมาขอซื้อเฟอร์กูสันเลยคิดดูดาวรุ่งขนาดไหนนะครับ แต่ถ้านักเตะเรายังอยู่ในทีมหลักหรือว่าชุดสำรองผมจะยังไม่ขายนะ ส่วนทีมอื่นนี่ซื้อกันกระหน่ำเลยครับ พวกทีมรวยๆนี่ก็ซื้อกันได้แบบสะใจครับช่วงนี้ นี่ครับ ถ้าลองสังเกตดูนะว่ามีใครที่ถูกซื้อขายไปบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อพวกนักเตะดาวรุ่งนะครับ อายุ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรพวกนี้กัน แต่ถึงเป็นดาวรุ่งนะ คนหนึ่งนี่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ มาอีกแล้วครับ แต่นี้สัญญาขอยืมตัวนะครับ อ๋อ นี่มีสโมสรมาขอยืมตัวนะครับ แล้วก็ คนนี้ผมคิดว่าเราคงยังไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้ไปซ้อมที่อื่นก่อน เรียกว่าไง ให้ไปเก็บประสบการณ์ที่อื่นก่อนก็ได้ครับ หนึ่งปีเดี๋ยวเขาก็กลับมาครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลยเรา เดี๋ยวสำหรับของพวกเรานะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ของเราเนี่ยในช่วงเดือนมกราเนี่ย เดี๋ยวเรามาซื้อกันตุ้มตามเลยนะ ทีเดียวเลยนะ แต่ว่าดูจากรายชื่อที่ทุกคนแนะนำมาเนี่ยก็แพงอยู่นะครับ บางคนนี่ค่อนข้างแพงเลย อย่าลืมนะเรามีอยู่แค่ เจ็ดสิบ ล้านเท่านั้นเองนะครับ เราต้องเลือกตำแหน่งสัก หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งเท่านั้นแหละ ผมคิดว่าน่าจะซื้อได้ประมาณเนี้ย โอ้แต่เมื่อกี้ลิเวอร์พูลมาซื้อเอสตูปิยานะครับแบ็กซ้ายของเราถึง สามสิบสอง ล้านนะ อยากขายอยู่นะ เงินเยอะจังเลยเนี่ย ก็เสียดายครับ เขาก็เก่งอยู่นะ เดี๋ยวเก็บไว้ปั้นแล้วกัน อ้าว cutscene ครับ cutscene อ๋อ ไอคนนั้นไงที่เราปล่อยยืมตัว เดินมาส่งครับ อันนี้เดินมาส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โอเค กับกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ กับใจเงาเงา ไปเลยครับ อีกสิบสองเดือนเจอกันใหม่แต่ว่านะไอ้ฉากเมื่อกี้เนี่ยครับที่ฉากที่เดินออกมาส่งเนี่ยใช้มาหลายภาคแล้วนะไม่เคยจะเปลี่ยนสักทีสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าสรุปนะครับว่าถ้าคนอีกคนเมื่อกี้ออกแล้วใครจะมาเล่นแทนนะครับซึ่งเขาก็แนะนำมิโตมะมาครับซึ่งมิโตมะมันอยู่ตำแหน่งนั้นอยู่แล้วโอเคระหว่างที่เราดูทีมอื่นนะครับที่ซื้อขายตัวผู้เล่นกันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเรามาคุยกันก่อนดีไหมว่า สำหรับแผนที่เราจะใช้เล่นเนี่ยทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่า จะเอาแผนเดิมดีไหมที่ไบรตันเขาใช้อยู่หรือว่าเราจะเปลี่ยนแผนใหม่ดีไปใช้แบบใหม่ที่ไม่ใช่ของไบรตันเลย ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะหรือว่าอยากให้ปรับทีมอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์ได้เลย เอาล่ะแล้วตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นะครับ ลืมที่จะเปลี่ยนไปไอ้อะไรวะ ลืมที่จะไปเปลี่ยนตำแหน่งของอันซูฟาตินะครับ โอ้โหช่วงนี้พูดผิดบ่อยอย่างเลยไม่รู้เป็นไร เออ นี่มาเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ ก็คือ ซี เอ เอ็ม นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวเขาก็มาบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้ เอาล่ะสำหรับตอนนี้เราก็ได้เริ่มการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปแล้วใช่ไหมครับ เตะไปแล้วบางนัดแล้วก็ซึ่งผลงานทำได้ดีมากครับ เดี๋ยวนัดต่อไปนะครับนี่ครับต้องเจอกับแมนยูนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเจอกับทีมอย่างแมนยูนี่จะเป็นยังไง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นทีมระดับไหนเลยนะจากผลงานนะปัจจุบันนี้ครับจะบอกว่าเก่งหรือไม่เก่งนี่แหละถ้าในชีวิตจริงไบรตันก็ชนะนะครับเนี่ยโอ้ผมเด็กแมนยูพูดแล้วยังปวดใจโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ